มาระวังแตกนะ
มีแต่ไอโฟน
เอาเปิดเปิดเปิดเบิ่ง
โอ้ย พึ่งหลาย
เอาถ่ายวิดีโอเด้อเนี่ย
บ่
ถ่ายนี่เปิดได้อยู่เบิ่งรุ่นเลขนำ รุ่นอันนี้นำเนาะ
มารอลุ้นพี่น้อง มารอลุ้นว่าเป็นอีหยังมา ระวังแตกเพิ่นว่า แต่สั่งอันนี้มาจากอุดรเพิ่นว่า จังเบิ่งเด้อ นี่หยัง ตื่นเต้วจังเลย ตรงปกบ่น้อ ตรงปกบ่น้อ อย่าว่าสั่งอันปลาหมึกได้ข้าวสารเด้ มันเขียนว่าระวังแตกหั้นนะ
ข้าวสารข้าวเจ้า
เออ ข้าวสารข้าวเจ้า มาเฮ็ดเจ็บคัก
เงินบ่ได้ส่งไป
เงินพันได้ให้แล้ว
ส่งเงินไปก่อน
เผอิญว่าเปิดก่อน
จับกัน
ซุมื้อนี้บ่ได้ดอก รอลุ้น รอลุ้นพุ่น ยิ้มเปื่อยเปื่อยเลยเว้ย
ธรรมดา
เออ ธรรมดาเนาะ อ่ะ เบิ่ง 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 เฮาว่าสิเป็นอีหยัง
ทอดกินหัว
คันใดก็ยิ้ม
ห่อดีแท้ บุ้ย เบิ่งอีหยัง
หนักเบ้ย
แม่นอีหยังล่ะวะท่านนี่ เบิ่งดู
ขนม
โอ้ อีหยังล่ะ มีตุ๊กตา ตัวแทนหั่นน่ะ
ตัวแทนผู้บ่าว
โอ้ ตัวแทนผู้บ่าว โอ้ ผู้บ่าวมาใจดีแท้
อันนี้
โอ้ แม่นแล้ว แม่นแล้วนี่ แม่นแล้ว
พุ่นน่ะ ห้วย ห้วย แม่นอีหยังเนาะ
แม่นนะคัก
มีสายสัตว์สายหยังมานะ พุ่นน่ะ
มีสาย โอ้ แม่นแล้ว เอ้า แน่นอนเลย
รอลุ้นยี่ห้อหยัง
แม่นแล้ว
เบิ่ง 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 รอลุ้น รอลุ้นพี่น้อง รอลุ้น แวว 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 คืออัดดีแท้ ห่อดีแท้
ขนาดนี้
เออ อย่ามันแตก
ภูมิใจเสนอ
ใช่ เวลาเขาอันนี้ไง เวลาเขาส่งขนส่ง
กันเนาะ
บางคนมันก็โยนเราเด้
ว้าย คือสวยแท้
แอปเปิ้ล
อีหยังล่ะนี่
ไอโฟนนี่นะ
โอ้ย แอปเปิ้ลบ่ เบิ่ง เบิ่ง ตากูบ่ดีบ่ เบิ่งดู
ไอโฟน
อุ๊ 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 บาด สวยจังเลย
พัน
เบิ่งดู
โอ้ 12 นาฬิกา
เบิ่ง เบิ่ง ของจริงของปลอม
ของจริง นี่นี่อยู่ข้างมัน
สวย ข่อยยังบ่เห็นอยู่
นั่นดิ
สาย
นี่ดิ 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 นี่ดิ
โอ้ย หมากแอปเปิ้ลพุ่นน่ะ เจ้าตาดีกว่าข่อยเนาะ
ไอโฟน
บ่ หมากแอปเปิ้ล
ไอโฟน หมาก จักหมื่น มีจักหมื่น
จักอันนี้ บาด หมากแอปเปิ้ลวิ่งตัวนี้ เกียร์กัดมัน
น่ะ
พุ่นน่ะ ไอโฟนเพิ่นว่าพี่น้อง
มื้อนี้ดวงเบิดมื้อ โชคดี
โอ้ย ยิ้มเป้ยเป้ยพุ่นน่ะ
มื้อแลงยิ้ม
ไอโฟนหยังล่ะ ไอโฟนหยัง
อธิบาย
13 Pro Max
โอ้ ไอโฟน 13 Pro Max
ราคา
โอ้ย ผู้บ่าวมันมาดีแท้ จุ๊บจุ๊บแน่พุ่นน่ะ มาดีแท้ ว้าด ติโท ติโท มากล้าส่งทางนี่มาวะ เขาบ่ฮู้เด้เนาะ
ฝากนำหมู่เพิ่นมา หมู่เพิ่นกลับไทย
โอ้ ฝากมาแต่นอกพุ่นวะเนี่ย
ส่งมาจากอุดร เพราะว่าเพื่อนมันอยู่อุดร
โอ้ หมู่เพิ่นมาแต่นอก เพิ่นได้ฝากมาทางอุดรนำหมู่ เพิ่นได้ส่งมาพี้ง่ายตัวละเนาะ โอ้ย สวย สวย สวยมากเลย
อันนี้ส่งมา
เอาโชว์หน่อยดิ เอาโชว์เบิ่งแหน่ โอ้ย ไอโฟน ไอโฟน 13
อันนี้ แม็กซ์ ตัวแทนบอกว่าตุ๊กตาน้อยแถมมาด้วย
น่ารักมาก น่ารักมาก